ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ เพื่อน อ่ะให้โอกาสดูให้เต็มตา
อ๋อโอเคโอเค
เนี่ยมันลายเกาะไม่ใช่ลายทหาร
อ๋อไล่ก่อนไล่ก่อน
you know
ไม่เราเห็นไกลๆไง
เห็นว่าบ้านอยู่ชายหาดนี่ไม่เคยเห็นรือ
อ๋อเห็นแล้วรือ
อ๋อเห็นเรารือนะโอเค
นะ
ค่ะ
ก็เขาไม่ได้เชิญนะครับผมขึ้นมาเองนะฮะ
ใครบอกเมื่อกี้ถามหาอยู่อยู่ไหนอะเพื่อนอยู่ไหนอะอย่างนี้เออใช่เราเชิญอยู
อ๋อ ไม่จะมาบอกว่าไหนๆก็มาทั้งคู่อยากร้องเพลงสักเพลงหนึ่ง
่ ค่ะ
อยากฟังกันหรือเปล่า
ตอนนี้ อย่า
ตอบเองด้วย
<laughs>
นี่ก็ชงตลอดชงตลอด อยากฟังกันไหมถ้าอยากฟังขอกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหม โอเค
ค่ะ
เราจะมาร้องเพลงอะไรครับ
ไม่รู้ อ้าวอ๋อรู้
ก็ขึ้นมาทั้งคู่แล้ว
ใช่
จะลาจากก็ต้องลาด้วยความสนุกสนาน
พูดเหมือนจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว
นะ
เพลงส่งท้าย
เพลงส่งท้ายนะครับผมอยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาเต้นนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่เพราะเพลงนี้สนุกสนานมาก
เรามี ใช่ เรามีท่าประจำตัวนะฮะท่อนฮุกเราคือส่งคำว่ารักไปหมุน
ใช่
หมุนหมุนหมุนติ้วติ้วข้างในหัวใจเธอเนี่ยทางนี้นะทางนี้นะโอเคนะ
อ่า
นะทำทุกคนนะเดี๋ยวทำทุกคนนะโอเคไหมโอเคไหม
ทำทุกคนนะคะใครมือว่างก็ทำเลยนะคะใครถือกล้องก็มันเดี๋ยวมันก็จะได้องศาติ้วติ้วลองถ่ายกันองศานี้กันดู
ชูมือขวาขึ้นมาข้างหน้าแล้วก็หมุนตามเพลงเลยนะครับโอเคเพลงมาเลยครับ
โอเคมาเลยค่ะ music
มา
ชูมือมา
ก็มัวแต่ทำงานทำงานทำงานแล้วก็ทำงานเปิดร้านปิดร้านเปิดร้านแล้วก็ปิดร้านรับลูกค้าขยายสาขาก็มัวแต่บ้าบ้างานก็มันเหงาเปิดฝากตังฝากตังฝากตังแล้วก็โอนตัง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 แล้วก็ใจ เธอเรื่องตังไม่กล้าสักครั้งแต่เรื่องรักมันด้อยมากเลยเธอ
แต่เจอเธอวันนั้นหัวใจฉันมันเต้นถี่ถี่ถี่
ส่งคำว่ารักไปหมุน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 ติ้วติ้วข้างในหัวใจเธอ จากหัวใจฉันผู้ปิดปิดปิดเธอแอบชิดปิดใจแค่เพียงเธอ ใจฉันละลอยละลิ้วละลิ้วปิ้ว ฟิวไม่ไกลไม่มีหยุด ฉันและเธอจะเปิดบัญชีร่วมกัน มีตังค์เยอะแล้วจะบอกรัก
ทุกวัน
ฉันและเธอจะเก็บ
ตังค์ฝากแบงค์ด้วยกัน โอ้ยคิดแล้วเป็นปวดปวด ก็คิดแต่กำไรกำไรกำไรรู้ว่าขาดทุนความรักความรักความรักอะไรก็อุดหนุนในบัญชีจึงมีตังค์เยอะแต่ยังไม่เจอคนรักที่ซบไหล แล้วก็โอนตัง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 แล้วก็จ่ายตังถ้าเรื่องตังค์นะไม่พลาดสักครั้งโอ้ยรักอ่อนดอยมากเลยเธอโอ้ย
ได้เจอเธอ วันนั้นหัวใจฉันมันเต้นทีทีทีก็แบบมันตุ๊กมันตาโอ้ตุ๊กตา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 รู้ว่ามันรักคนนี้ หมุน หมุนหมุนหมุนติ้วติ้วข้างในหัวใจเธอ กับหัวใจฉัน ชีวิตติดใจก็เพียงเธอ ใจฉันมันลอยละลิ้วละลิ้วติ้วติ้วใจ ฉันและเธอจะเปิดบัญชีร่วมกัน มีตังค์เยอะและจะบอกรักกันทุกวัน ฉันและเธอจะเก็บตังค์ฝากแบงค์ด้วยกัน โอ้ยคิดแล้วฟินฝุดฝุด เอาตังค์ไปลงทุนอะไรดีนะ
อะไรดีอ่ะ
ชอบความรักที่หมุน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 ติ้วติ้วข้างในหัวใจเธอ
จะปิดร้านของฉันและก็ร้านฉัน
จะรวม
คุณเปิดเป็นร้านของเรา ใจฉันมันลอยละลิ้วละลิ้วปิ้วปิ้ว
ไม่ไกลไม่มีหยุด ฉันและเธอจะเปิดบัญชีร่วมกัน
มีตังค์เยอะและจะบอกรัก
ทุกวัน ฉันและเธอ ตังค์ฝากแบงค์ด้วยกัน
โอ้ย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 
โอ้ยก็เป็นฝุดฝุด พูดเลย
พูดเลย
โอเค
ขอเสียงกรี๊ดดังๆกับไบรท์เนส สุดยอดสุดยอดเลย รับก่อนครับรับก่อน ต่อกันที่หน้ น่ารักไหมครับ โอ้โห สุดๆเลยนะครับผมอ่ะวันนี้ขอบคุณมากๆที่มาสร้างความสุขสนุกสนานให้กับทุกท่านนะครับผมกับงาน
ค่ะ
Central Midnight Sale นั่นเอง อยากจะสอบถามและการถามสองคนนี้ว่าช้อปปิ้งกันบ่อยแค่ไหนครับเนสก่อน
จริงๆแล้วคุณไม่ค่อยมีเวลาช้อปปิ้งเท่าไหร่เลย ไม่ค่อยมีเวลาช้อปปิ้งแต่ว่าถ้าเห็นว่าเขา
ครับ
Midnight Sale ตอนไหนจะรีบกรูเข้ามาเลยทีเดียวใช่แล้วอย่างนี้นะคะเขาบอกว่ามีทุกสาขาเลยแต่ว่าถ้าใครใกล้สาขานี้ก็มานะคะถึงวันที่2
โอ้โห ครับ
ธันวาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องเลยค่ะวันเสาร์อาทิตย์ถึง5 ทุ่มใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องเลยค่ะคุณไว้มีอะไรพูดไหมคะ
ให้ไบรท์เชิญชวนและกันมาช้อปปิ้งกับช่วงเทศกาลนี้
ครับ ครับคุณแม่เคยสอนไว้ว่า คุณแม่เคยสอนไว้ว่าให้เราอดออมประหยัดใช่ไหมครับผม
ครับ
ถึงคราวเซลล์เมื่อไหร่ให้ไปเลยนะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเขาเซลล์แล้วนะฮะปลายปีนี้จะขึ้นปีใหม่แล้วนะครับผมซื้อตุนกันไว้เยอะๆนะฮะนี่เข้าเครื่องครัวก็ซื้อไปเลยจะได้หมดเลยนะฮะเก็บไว้เก็บไว้นะครับผมเพื่อให้รุ่นลูกหลานจะได้ใช้กันต่อนะโอเคฝากด้วย 30% นะครับผม
น่ารักมาก ขอเสียงกรี๊ดดังๆด้วย อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากผลงานหน่อยฝากผลงานหน่อย ฝากผลงานหน่อยครับ
ตกไป100เลยเหรอเมื่อกี้
แม่สอนไว้ว่าเงินตกที่ไหนให้เก็บที่นั่น
ให้สองคนฝากผลงานหน่อยครับ
ครับผมก็ฝากซิงเกิลดับไฟด้วยน้ำมันเมื่อสักครู่ที่ร้องไปเป็นเพลงที่3นะฝากไปด้วยแล้วกันนะครับผมกับเพลงนี้ฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลงประกอบการ์ตูนโปเกมอนนะครับผมเดี๋ยวรอติดตาม
ครับผม
MV รออะไรแล้วกันนะฮะตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ครับ
จับ เน็ตบ้าง
ตูนไงการ์ตูนไงการ์ตูนนะคะค่ะสำหรับเนนะคะก็ขอฝากนะคะเพลงเหมือนกันค่ะ2 ปีที่แล้วเมื่อกี้เขาเปิดไปเมื่อกี้นะคะเพลงของใจก็สามารถเข้าไปฟังได้อีกนะคะแล้วก็เพลงประกอบละครที่เพิ่งผ่านไปเมื่อไม่ใช่ค่ะที่เพิ่งจบไปนะคะก็คือทั้งชีวิตมีแต่เธอค่ะและตอนนี้ก็มีละครนะคะทางช่อง 7นะคะซิทคอมนะคะรักเต็มบ้านค่ะทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา9
ครับ
โมงนะคะแล้วก็ซิงเกิลใหม่นะคะเดี๋ยวจะมีในปีหน้านะคะเดี๋ยวรอฟังด้วยละกันนะคะแล้วก็ผลงานต่างๆก็ปลายปีนี้เดี๋ยวก็จะได้มาอัปเดตกันนะคะฝากด้วยละกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอเสียงกรี๊ดดังๆกับไบรท์นะ ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณทุกคนนะคะ
นะครับฝากแฟนคลับนะครับแล้วก็คุณลูกค้าทุกท่านด้วยไปช้อปปิ้งกันให้เพลินๆกับเทศกาล Central Midnight Sale นั่นเอง น่ารักมากๆ